ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลย
แป๊บแป๊บไงจะเฉยแย้มมึงอะ
อันนี้ทำอะไรนะ
ทำไมมึงชอบตบหัววะอันนี้เตรียมดอกไม้ร้อยพวงมาลัย
อ๋อได้ครับ
ปากรองเท้ามึงแก้ว
สัมภาษณ์ก่อน ไอ้ตรงจุดนี้
ไข่เค็มจัง
ตรงจุดนี้เป็นไข่เค็มสมุนไพร นะ โดยการนำของครูอัน
ไข่เค็มจังวะ
โดยการนำของครูอันนะครับไข่เค็มสมุนไพร ใส่อะไรบ้างหนูสมุนไพรนะ
ใบเตยค่ะ
อ๋อมีใบเตย
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้
แล้วก็ใบยะนาง
ใบยะนางโอ้โหมีแต่สรรพคุณทั้งนั้นเลย
แล้วก็มะกรูดค่ะ
มะกรูดอีก
ค่ะ
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว เป็นการซ้อมทางด้านเราเรียกว่าสวนถาดสวนถาดเนาะ
ครับ
สวนถาด
คืออะไรครับ
โดยนำ
อาจารย์หนู
สวนถาด อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์
เหินฟ้า
นะมีต้นไม้เล็ก
อภิรักษ์อ่ะ
หน้าตา
และเหินฟ้า
อาจารย์ถ่ายอะไร
ๆนี่ไงถ่ายการเตรียม อันนี้ก็เพิ่งอยู่ในได้สัก 20% ยังไม่เสร็จดี นะเดี๋ยวเราจะวนกลับมาอีกเดี๋ยวไปดูสวนแก้วกันนี่เป็นการจัดสวนแก้วนะครับ เมื่อกี้เราไปดูสวนถาดกันมา ไปดูไข่เค็มสมุนไพร อันนี้แก้วค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬาร
ไอเดียนั่นก็คือ
กำลังตกแต่งอยู่
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋อ นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ ก็จะมีพวก เขาเรียกอะไรนะสายสีไง มีสายสี มีต้นไม้เล็กๆเอาไว้ประดับ นะครับ อันนี้จะดูด้านข้าง อันนี้ก็จะภูมิประเทศคล้ายๆกับคลื่นของทะเล นะครับ ก็จะคงความสวยงามอีกอย่างหนึ่ง ครับ อยู่ที่ฝีมือการโรยสายหินสายสีนะครับ